Next Step Television สถานีโทรทัศน์ครอบครัว ร่วมกับ บริษัท P&T Media เสนอ GPS เส้นทางโฟกัส GPS Cool
สนับสนุนโดยเทวันดารา รีสอร์ทสไตล์มัลดีฟส์ อยู่ก่อนถึงวัดห้วยมงคล หัวหิน
แหล่งเรียนรู้อารยธรรมโบราณ นครนายก ปราจีนบุรี สระแก้ว สวรรค์สำหรับผู้รักธรรมชาติและการผจญภัย
ในทุกอาทิตย์เราจะนำเอาสถานที่ท่องเที่ยวหรือกิจกรรมเกี่ยวกับท่องเที่ยวมาฝากท่านผู้ชมตลอดมานะคะ และในวันนี้ก็เช่นเคยค่ะ เราจะนำเอากิจกรรมท่องเที่ยวในรูปแบบของแรลลี่มาฝากกันค่ะ สำหรับกิจกรรมท่องเที่ยวในรูปแบบแรลลี่วันนี้มีจุดหมายปลายทางจากกรุงเทพมุ่งหน้าไปจังหวัดตราด ท่ามกลางเม็ดฝนที่ตกลงมาอย่างไม่ขาดสายกันเลยทีเดียว ด้วยระยะทางกว่า 320 กิโลเมตร ไปถึงจังหวัดตราดก็เที่ยงกันพอดีค่ะ ฝนก็เริ่มหยุดกันบ้างดังนั้นจุดหมายแรกก็เรื่องกินสิคะ มาถึงตราดในช่วงหน้าผลไม้แบบนี้ก็ต้องไปลุยสวนผลไม้กันเลยค่ะ พร้อมรับประทานอาหารพื้นบ้านของชาวตราดท่ามกลางบรรยากาศของสวนผลไม้ที่กำลังสุก ดังนั้นเมนูหลักของชาวแรลลี่ทริปนี้ที่ขาดไม่ได้ก็คือเงาะทุเรียนมังคุดกันละค่ะ อิ่มกันเต็มที่กับผลไม้ที่เจ้าของสวนหนองบุ้งนำมาต้อนรับคณะท่องเที่ยวครั้งนี้ จุดเที่ยวหลังจากอิ่มกันได้ที่กับรสชาติของผลไม้นานาชนิด ก็มุ่งหน้าไปอำเภอบ้านไร่ณวัดหนองบอน บ่อไร่หนึ่งในอำเภอของจังหวัดตราดที่มีการขุดพบพลอยแดงหรือทับทิมสยามมากที่สุดในประเทศซึ่งปัจจุบันมีพิพิธภัณฑ์เหมืองแร่อยู่ภายในโบสถ์ชั้นใต้ดินของวัดหนองบอน โดยตัวโบสถ์เองนั้นจะมีความสวยงามของพระอุโบสถ ที่โดดเด่นและสะดุดตาเป็นอย่างมาก และสักการะหลวงพ่อใหญ่ วัดหนองบอนได้จัดสร้างศูนย์สาธิตการขุดพลอยด้วยเครื่องจักรเพื่อให้ผู้สนใจสามารถศึกษาค้นคว้าที่มาของการทำเหมืองพลอย และภายในยังมีการจัดแสดงภาพย้อนอดีตกับแหล่งขุดพลอยในพื้นที่จริงเอาไว้ให้ผู้ที่สนใจได้ชมด้วย ตระการตาไปกับความเป็นมาของพลอยแดงและตัวโบสถ์ของวัดหนองบอนกันเสร็จสรรพก็มุ่งหน้าเดินทางต่อไปยังเส้นทางเชื่อมโยงอำเภอคลองใหญ่ณพิพิธภัณฑ์หุ่นขี้ผึ้งชาวเขมรอพยพ ในศูนย์ราชการุณสภากาชาดไทยเขาล้านตำบลไม้รูด ศูนย์ราชการุณสภากาชาดไทยเขาล้านเดิมมีนามว่าศูนย์สภากาชาดไทยเขาล้าน เกิดขึ้นจากพระมหากรุณาธิคุณของสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถสภานายิกาสภากาชาดไทย ได้มีพระราชสวนีให้สภากาชาดไทย จัดตั้งศูนย์รับผู้อพยพชาวกัมพูชาจำนวนนับแสนคนในโอกาสที่ได้เสด็จพระราชดำเนินเยี่ยมผู้อพยพ ที่ได้เข้ามาพึ่งพระบรมโพธิสมภารเมื่อปีพุทธศักราช 2522 ในระยะแรกผู้อพยพทำที่พักอาศัยอยู่ใต้ต้นไม้โดยใช้อุปกรณ์ที่มีอยู่เช่นผ้าขาวม้าเป็นเครื่องบังแดดบังฝน ในเวลาต่อมาจึงได้สร้างอาคารถาวรประกอบด้วยสถานที่เลี้ยงเด็กกำพร้าโรงฝึกอบรมโรงเรียนและบ้านพัก ศูนย์สภากาชาดไทยแห่งนี้ได้รับความอนุเคราะห์ช่วยเหลือชาวกัมพูชาอพยพอยู่ 7 ปีเศษ และได้ปิดลงอย่างเป็นทางการเมื่อปี 2529 ปัจจุบันได้กลายเป็นสถานที่ท่องเที่ยวเชิงประวัติศาสตร์ที่เปิดให้ผู้ที่สนใจได้เข้าชมค่ะ จุดหมายท่องเที่ยวสุดท้าย ตลาดชายแดนบ้านหาดเล็ก หมู่บ้านสุดชายแดน ติดต่อกับราชอาณาจักรกัมพูชา อยู่ปลายทางหลวงแผ่นดินหมายเลข 318 ตลาดแห่งนี้นับเป็นแหล่งรับซื้อพืชพันธุ์ธัญญาหารของชาวกัมพูชา เพื่อไปขายต่อที่เกาะกงในช่วงเช้า เวลาประมาณ 7-8 โมง จะคึกคักน่าดู และยังมีสินค้าราคาถูกที่มาจากประเทศกัมพูชา เช่น เครื่องใช้ไฟฟ้า แว่นตา และน้ำหอมมาจำหน่ายค่ะ และไม่พลาดที่คณะแรลลี่ทริปนี้จะข้ามไปยังเกาะกงฝั่งประเทศกัมพูชาเพื่อ